คุณผู้ชมคะ อย่างที่เราสัญญากันไว้ว่าจะพาไปดูข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนหมู่บ้าน เรื่องราวจะเป็นยังไงกันนั้นไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
หากพูดถึงกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นชื่อนี้นัก แต่สำหรับประชาชนตามหมู่บ้านต่างๆ ต้องรู้จักกับหน่วยงานนี้เป็นอย่างดี เนื่องจากเป็นหน่วยงานที่บริหารจัดการในการสร้างชุมชนให้เข้มแข็งผ่านการเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการลงทุน ส่งเสริมและพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเมือง ให้มีขีดความสามารถเสริมสร้างกระบวนการพึ่งพาตัวเองของหมู่บ้านและชุมชนเมือง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานราก และเสริมความเข้มแข็งของประชาชนในหมู่บ้านและชุมชนเมือง ในแต่ละปีกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติจะมีโครงการต่างๆ ที่กระตุ้นให้แต่ละหมู่บ้านและชุมชนเมืองเกิดการพัฒนาศักยภาพและคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น และหนึ่งในโครงการที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนเมืองให้มีความสุข คือโครงการพัฒนาเมืองที่ค้างอยู่
โครงการพัฒนาเมืองที่ค้างอยู่เนี่ยเริ่มต้นจากโครงการ พัฒนาเมืองนะครับซึ่งมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาแล้วนะครับสมัยนั้นเองเนี่ยนะครับรัฐบาลเนี่ยมีการ มอบงบประมาณให้กับสำนักเลขาของสำนักนายกเพื่อที่จะให้นะครับงบประมาณกับเครือข่ายชุมชนหรือว่าองค์กรต่างๆที่เป็นอยู่ในแหล่งชุมชนเนี่ยยื่นของงบประมาณมานะครับเพื่อที่จะเอานำงบประมาณเหล่านี้ไปใช้ในเรื่องของการพัฒนานะครับทางด้านสาธารณูปโภคหรือเรื่องของการที่จะไป สร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนของตนๆเองนะครับต่อมานะครับระยะเวลาเนี่ยล่วงมาเกือบสิบปีแล้วนะครับ พระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็มีดำริที่อยากจะฟื้นขึ้นมาในโครงการพัฒนาเมืองนะครับก็เป็นชื่อโครงการพัฒนาเมืองที่ค้างอยู่โดยมอบหมายให้กับท่านอนุชานาคาศัยนะครับก็เป็นท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกในสมัยนั้นนะครับ เป็นประธานนะครับของคณะกรรมการชุดนี้นะครับและก็ให้ ฝ่ายเลขาซึ่งได้มอบหมายให้กับผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับก็คือท่านเบญจพลนาคประเสริฐนะครับเป็นฝ่ายเลขาดำเนินการโครงการแต่ความแตกต่างของ การดำเนินการนะครับแทนที่จะให้งบประมาณไปนะครับตอนนี้เองในปี หกห้า เองเนี่ยเราเป็นการประกาศเพื่อให้ชุมชนในเมืองที่เป็นในลักษณะของหน่วยงานของภาครัฐที่ไม่หวังผลประโยชน์ใดๆในการดำเนินการเนี่ยยื่นของงบประมาณมาเป็นขอเทคโนโลยีที่ตัวเองอยากจะนำไปใช้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของกระบวนการสร้างงานสร้างอาชีพในวัตถุประสงค์เดิมนะครับที่มีมาแต่เดิม ถ้าจะตอบตรงนี้เลยเนี่ยมันมีความชัดเจนนะครับชัดเจนมากนะครับในเรื่องของการพัฒนาประเทศในอนาคตถัดไปนะครับเพราะการดำเนินการโครงการเหล่านี้นะครับเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันจะมีความสอดคล้องกับนโยบายแผนยุทธศาสตร์ของประเทศอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสอดคล้องในเรื่องของ บี ซี จี ไปด้วยนะครับซึ่ง บี ซี จี ที่เราทำเนี่ยมันกลายเป็นว่าลักษณะของโครงการพัฒนาเมืองที่ค้างอยู่เนี่ยมันก่อให้เกิด บี ซี จี ที่ออกมาเชิงในรูปธรรมได้เห็นได้ชัดคำว่า บี ซี จี ที่การส่งเสริมจากภาครัฐย่อมาจาก สาม ตัวก็คือ B ก็คือ Bio Economy เป็นเรื่องของ เศรษฐกิจชีวภาพ C ก็ Circular Economy ก็เป็นเศรษฐกิจที่เป็นลักษณะเศรษฐกิจหมุนเวียน G ก็เป็นเรื่องของ Green นะครับ อันนี้ก็มันก็จะสอดคล้องกันหมดนะครับ ผมก็ถือว่าในเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับที่จะ ทำให้เรามีรู้สึกการยอมรับแล้วก็เป็นการนำร่องนะครับในการพัฒนาต่อไปครับ
จะเห็นได้ว่าโครงการพัฒนาเมืองที่ค้างอยู่เป็นอีกหนึ่งโครงการที่มีการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมและสามารถตอบวัตถุประสงค์ของโครงการที่ต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ชุมชนเมืองให้เป็นเมืองที่น่าอยู่อาศัยอย่างปลอดภัยมีสุขภาวะที่ดีและมีการสนับสนุนส่งเสริมการเรียนรู้ในพื้นที่ชุมชนเมือง และเมื่อประชาชนในพื้นที่ชุมชนเมืองอยู่กันอย่างมีความสุข การพัฒนาศักยภาพของคนในชุมชนเมืองก็จะเกิดจนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้พัฒนาทัดเทียมกับประเทศต่างๆต่อไป